สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะกับ EP ที่ 8 นะคะ กับหัวข้อที่บอกว่าไม่กล้าลงทุนก็ไม่เห็นกำไรนะคะ ไม่กล้าเปิดใจก็จะไม่เห็นความสำเร็จนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็มาในหัวข้อที่ EP ที่ 8 แล้วนะคะ EP ที่ 8 ที่เรามาเจอกันแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ มานั่งพูดคุยกันนะคะปรึกษาหารือกันได้นะคะ แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ว่าพี่ๆมีความคิดเห็นตรงกับเจี๊ยบไหมที่เจี๊ยบ จะมานำเสนอว่าถ้าเราอะค่ะไม่กล้าที่จะลงทุนหรือว่าไม่กล้าจะเปิดใจเรียนรู้อะไรนะคะ ความสำเร็จมันก็จะไม่มีนะคะ ถ้า ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะคะ เราก็ต้องลงทุนกันทุกอย่างนะคะ แม้แต่พี่ๆจะ ไป ทำงาน สมมุตินะคะ สมมุติว่าไปทำงานเซเว่นอย่างเงี้ยค่ะ เขาต้องการค่า เขาเรียกค่าอะไรนะคะ เขาค่าการันตีนะคะ อยู่ที่ 3,000 บาท ก็คือการลงทุนแล้วนะคะ ก็เป็นการลงทุนแล้วเนาะ ลงทุนเติมน้ำมันรถเพื่อจะไปทำงานก็คือการลงทุนนะคะ ลงทุนซื้ออาหารเพื่อจะให้เรามีแรงที่จะ ทำงานต่อก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะคะ ทุกอย่างมันคือการลงทุนหมดเลยนะคะ ถ้า จะทำอะไรให้มันสำเร็จนะคะ มันต้องมีการลงทุน บางคนก็ลงทุนทาง แรงงานนะคะ บางคนก็ลงทุนทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะลงทุนในเรื่องของ ความรู้ความสามารถนะคะ เราก็ ทุกอย่างค่ะ ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชบิ๊ก <laughs> วันนี้ก็ มาสายหน่อยนะคะ ไม่สายค่ะ มาดึกเลยนะคะ มาดึกเลย เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งติดสอนจากห้องYouTube อยู่นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาในหัวข้อที่เราบอกว่าถ้าเราไม่กล้าลงทุนนะคะ เราก็จะไม่เห็นผลกำไรใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่กล้าเปิดใจอะค่ะ เราก็จะไม่เห็นความสำเร็จ คือมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ ชัดเจนมากเลยค่ะ คือการจะทำอะไรให้มันสำเร็จนะคะ เราก็ต้องกล้าที่จะลงทุนก่อนนะคะ บางคน ก็ลงทุนกับตัวเองนะคะ ศึกษาหาความรู้ก่อน แล้วค่อยไปทำธุรกิจที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ บางคนก็ลงทุนทางด้านเงินทองนะคะ แล้วก็เพื่อจะต่อยอดธุรกิจของตัวเองให้มันเติบโตขึ้นนะคะ บางคนก็ลงทุนทางด้านแรงงานนะคะ ใช้งานในการลงทุนเพื่อจะต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองเนาะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะคะ เข้าใจตรงจุดนี้ก่อนว่า ทุกอาชีพค่ะ ทุกอาชีพไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ เราก็ต้องมีการลงทุนกันทุกอย่างเลยนะคะ ลงทุน ลงทุนทั้งแรงกายแรงใจค่ะเราแต่ถ้าเราทำแล้วเราตั้งใจแล้วอะค่ะ สิ่งนั้นนะคะมันจะตอบ เป็นผลตอบแทนให้กลับมาให้กับตัวเรานะคะสวัสดีค่ะพี่เดือนจากเบลเยียมก็มานะคะ ก็นั่นแหละค่ะเรียกว่าการลงทุนนะคะการลงทุนคือมันจะเป็นการต่อยอดให้กับชีวิตเรานะคะลงทุนเถอะค่ะลงทุนกับตัวเองลงทุนกับ ความรู้ความสามารถนะคะลงทุนกับสิ่งที่เรา เพื่อที่จะให้มันต่อยอดไปให้มันดีขึ้นแล้วก็ มีผลกำไรมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะคะเราก็ต้องกล้าที่จะ ลงทุนหน่อยนะคะกล้าที่จะลงทุนหน่อยบางทีเราก็อาจจะ ลงทุนกับตัวเองก่อนนะคะลงทุนเพื่อจะให้ตัวเองเข้ามาศึกษาหาความรู้ก่อนเพื่อจะให้ความรู้ความสามารถตรงนี้ค่ะไปต่อยอดให้กับเราได้นะคะเอาตัวเองให้มาให้รู้ชัดก่อนว่ามันคือยังไงเราควรทำยังไงต่อแล้วมันควรจะไป step ไหนนี่ก็คือการลงทุนแล้วค่ะก็คือเป็นการลงทุนเกี่ยวกับความรู้ความสามารถนะคะ ก็อันนี้ก็คือการลงทุนเหมือนกันค่ะถ้าเราเปิดอกเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เรา จะเปิดช่องทางความสำเร็จให้กับชีวิตเราได้นะคะอยากให้พี่ๆลองพิจารณาดูนะคะลองเปิดอกเปิดใจลองพิจารณาดูว่าเราตอนนี้เรากำลังลงทุนกับอะไรอยู่หรือเปล่านะคะเราลงทุนกับตัวเองอยู่หรือเปล่าเราลงทุนกับ ธุรกิจที่เราทำอยู่หรือเปล่านะคะบางคน เจี๊ยบตอนนี้เจี๊ยบทำธุรกิจอินดีมอยู่นะคะบางคนก็เจี๊ยบเข้าใจนะคะว่าบางคนบอกว่าไม่มีทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เจี๊ยบบอกว่าการลงทุนนะคะถ้าเราจะทำสักอย่างอะค่ะมันคำว่าไม่มีนะคะมันไม่มีอยู่จริงนะคะถ้าเราคิดจะทำอยู่แล้วค่ะมันมีนะคะมันสามารถที่จะหาที่จะสอบมาได้นะคะ พี่ลงทุนไปแค่ในธุรกิจอินดีมที่เจี๊ยบทำอยู่นะคะลงทุนแค่ 2,700 นะคะ เพื่อจะไปกอบโกยเพื่อจะไปได้ผลกำไรจากธุรกิจเนี้ยค่ะหลักหมื่นหลักพันหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ เราสามารถสร้างรายได้กับตรงนี้ได้เลยนะคะอยากให้ทุกคน กล้าที่จะลงทุนค่ะกล้าที่จะลงทุนนะคะมันไม่ได้มีข้อเสียหรือว่าความเสี่ยงใดๆเลยนะคะแค่พี่ๆสมัครสมาชิกเข้ามาได้สินค้ากลับไปใช้แถมไม่พอยังได้การต่อยอดธุรกิจอีก แล้วก็ยังมีการสอน เทคนิคต่างๆการเรียนรู้ต่างๆให้กับพี่ๆได้ฟรีแบบฟรีแล้วก็ฟรีอีกนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีใครเอ่ย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่เป็ด ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะให้มาเป็นกำลังใจกับน้อง อีกท่านหนึ่งใครเอ่ยสวัสดีค่ะจะไม่เห็น <laughs> ขอโทษทีนะคะจะไม่เห็นชื่อ สวัสดีนะคะสวัสดีที่เข้ามาชมวันนี้เจี๊ยบจะคุยในหัวข้อที่บอกว่าถ้าเราไม่กล้าลงทุนนะคะความสำเร็จมันก็จะไม่มีนะคะ ถ้าเราไม่กล้าลงทุนเราก็จะไม่เห็นผลกำไรนะคะถ้าเราไม่กล้าเปิดใจเราก็จะไม่เห็นความสำเร็จนะคะอยากให้ทุกคนกล้าลงทุนกล้าเปิดอกเปิดใจเข้ามาในธุรกิจอินดีมของเราอะค่ะสวัสดีค่ะคุณกายนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาอันนี้ก็เป็นไลฟ์ที่8ของเจี๊ยบนะคะเป็น EP ที่8นะคะที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ พูดคุยกับพี่ๆน้องๆแบบนี้ค่ะทุกๆวันนะคะวันนี้มาเลทนิดนึงนะคะวันนี้มาเลทนิดนึงพอดีติดสอนการทำ YouTube อยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็จะมาให้ได้แบบนี้ทุกๆวันนะคะมาสายก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ ก็อยากให้ทุกคน กล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะเปิดอกเปิดใจเข้ามาเรียนรู้อะค่ะพอดีจะไปทำธุรกิจตัวหนึ่งอยู่ที่ชื่อว่าธุรกิจอินดีมนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเปิดอกเปิดใจแล้วก็ กล้าที่จะลงมาทำธุรกิจตรงนี้ร่วมกับมา ธุรกิจตัวนี้เป็นของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านนะคะเป็นของคุณก้องอัครนิติพลค่ะเป็นทั้งดารานักแสดงแล้วก็เป็นผู้ที่ให้แนวคิด เกี่ยวกับการทำธุรกิจ มากมายนะคะแล้วก็น่าจะพี่ๆน่าจะพอรู้จักกันบ้างนะคะคุณก้องอัครนิติพลนะคะแค่ผู้บริหารของเราอะค่ะก็น่าไว้ใจแบบ ก็เป็นที่มั่นใจได้เลยค่ะว่าเขาจะไม่หอบเงินของเราหนีไปต่างประเทศค่ะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของคนไทยนะคะเราก็เป็นคนไทยเราก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนของธุรกิจของคนไทยให้มันก้าวไปทั่วโลกเลยนะคะให้มันก้าวไปทั่วโลกเลยเพราะว่า โปรเจกต์ของคุณก้องนะคะเป็นโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือคนที่มีหนี้มีสินช่วยเหลือ สินค้าโอท็อปของไทยนะคะที่จริงสินค้าโอท็อปของเราอะค่ะเป็นสินค้าที่ดีและมีมาตรฐานมากเลยนะคะได้มาตรฐานแต่ขาดแค่คนสนับสนุนคนที่จะ support ให้มัน ให้คนทั่วโลกเขาได้รู้อะค่ะก็เรามีส่วนนะคะถ้าเราเข้ามาในธุรกิจอินดีมเรามีส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ธุรกิจหรือว่าสินค้าของไทยนะคะไปไกลทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็จะเป็นความภูมิใจหนึ่งเลยนะคะถ้าว่าเราอะค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้ธุรกิจของเราอะค่ะเติบโตไปทั่วโลกนะคะแล้วก็ธุรกิจของเราตอนนี้ก็เริ่มขยายนะคะขยายไปต่างประเทศอย่างเช่นลาวกัมพูชาพม่า แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆนะคะเริ่มขยายไปแล้วนะคะแล้วก็ปีนี้ค่ะ ธุรกิจอินดีมของเราก็จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์กับ ที่ประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ผู้บริหารของเราบอกว่าถ้าไม่สิ้นปีนี้หรือว่าปีหน้าไม่เกินปีหน้าค่ะบริษัทอินดีมต้องไปที่พันล้านนะคะต้องไปที่พันล้านเรียบร้อยนะคะก็เรามั่นใจได้เลยนะคะให้มั่นใจได้เลยค่ะว่า ผู้บริหารของเราคุณก้องอัครนิติพลนะคะเขาจะพาเราไปสู่ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะเขาจะพาธุรกิจอินดีมไปสู่ตลาดโลกแน่ๆนะคะแล้วก็ยังมีสวัสดีค่ะน้องนุช <laughs> สวัสดีนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเข้ามาทักทายกันได้นะคะมีความคิดเห็นอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ มาในหัวข้อที่บอกว่าได้แหละค่ะเราต้องกล้าลงทุนนะคะกล้าลงทุนเพราะว่าลงทุนแค่หลักพัน หลักหมื่นนะคะแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวผลกำไรจากธุรกิจอินดีมได้ในหลักแสนหลักล้านเลยนะคะตอนนี้มีคนพิชิตรายได้สูงสุดที่ธุรกิจอินดีมนะคะ38ล้านแล้วนะคะไม่น้อยนะคะ38ล้านโดยที่มีรายได้แบบ passive income เข้ามา แบบไม่ต้องทำงานแล้วค่ะไม่ต้องทำงานแล้วก็สบายแล้วนะคะเราไม่ต้องถึงขั้นเท่ากับคุณก้องคุณยศก็ได้นะคะเราแค่ขอ 10% หรือว่า 20% ของคุณยศเราก็สบายแล้วนะคะเราก็อยู่ได้สบายแล้วเนาะก็มีคนทำได้ระบบที่ส่งต่อได้ระบบที่มีคนทำได้แสดงว่าระบบนั้นเป็นระบบที่ดีแล้วก็ส่งต่อกันได้นะคะเรามีคนทำได้เราก็ทำได้นะคะเขาก็คนเราก็คนนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ได้เร็วขนาดไหนเราจะ มีเทคนิคในการทำงานได้ไวขนาดไหนเท่านั้นเองนะคะเราฝึกฝนกันได้นะคะคนที่ไม่เก่งก็สามารถเก่งได้นะคะอย่างเจี๊ยบอะค่ะเป็นคนคนหนึ่งที่พูดไม่เก่งเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ขี้อายมากแต่ก็ต้องก้าวข้ามความกลัวตรงนั้นก้าวข้ามความขี้อายตรงนั้นออกมาให้ได้ค่ะเพราะเรา มาถึงเราเป็นผู้นำแล้วค่ะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้ส่งต่อให้กับทีมงานได้อธิบายให้กับผู้ที่สนใจได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามัวแต่พูดกึกกึกกักกักไม่มั่นใจในตัวเองสักทีนะคะคนที่เขาฟังเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเรานะคะเงิน 2,700 หรือว่าคน 22,000 นะคะมันก็เยอะสำหรับบางคนนะคะเงิน 2,000 กว่าบาทมันก็เยอะสำหรับบางคนเขาจะมั่นใจในตัวเรามากแค่ไหนที่เราจะทำยังไงให้เขามั่นใจในตัวเรานะคะเราก็ต้องทำตัวเองก่อนแล้วฝึกฝนตัวเองก่อนนะคะเพื่อให้เขา ได้รู้จักเราได้รู้จักเราว่าเราเป็นคนยังไงเราเอาจริงไหมกับธุรกิจนี้นะคะเจี๊ยบบอกเลยนะคะว่าเจี๊ยบจริงจังกับธุรกิจนี้มากนะคะบอกกับตัวเองนะคะว่าถ้าทำธุรกิจอินดีไม่สำเร็จนะคะเจี๊ยบจะไม่ไปทำธุรกิจอะไรแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ง่ายมากๆและสามารถส่งต่อกันได้แบบ รวดเร็วมากนะคะตอนนี้จะทำมาได้9เดือนนะคะมีทีมงานทั้งหมด300กว่าคนแล้วนะคะมันไวมากๆนะคะแล้วมันไม่ใช่แค่เจี๊ยบทำคนเดียวนะคะ จะไม่ได้เก่งนะคะทีมงานทุกคนเก่งนะคะทีมงานเราทำงานกันเป็นทีมนะคะเราช่วยกันนะคะทีมงานช่วยกันหาทีมงาน แนะนำประชาสัมพันธ์บอกต่ออย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ทีมงานใต้ล่างเจี๊ยบมีอยู่ตั้ง300กว่าคนแล้วนะคะแล้วก็รายได้ในธุรกิจอินดีมก็หลักแสนแล้วนะคะหลักแสนกว่าๆแล้วนะคะเห็นไหมคะว่ามันมีแต่ได้กับได้ค่ะที่จริงเจี๊ยบไม่มั่นใจไม่เชื่อด้วยซ้ำนะคะว่าเจี๊ยบจะทำได้เพราะว่าเจี๊ยบเข้ามาแบบงงๆอะค่ะเข้ามาแบบไม่มีพื้นฐานในการทำธุรกิจออนไลน์เลยเข้ามาแบบ ไม่มีความรู้ด้านเกี่ยวกับ ระบบเครือข่ายเลยอะค่ะแต่ก็สามารถทำได้ค่ะก็เลยเห็นช่องทางค่ะว่าเนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นอาชีพหนึ่งที่จะทำให้เรา ก้าวไปสู่ความมั่นคงในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเอ่ย <laughs> สวัสดีนะคะที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมวันนี้ก็เจี๊ยบนั่นแหละค่ะมันเป็นอะไรที่ส่งต่อกันได้แล้วก็เป็นรายได้แบบ passive income เข้ามาเลยนะคะแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหลานได้อีกด้วยนะคะสมมติว่าวันหนึ่งนะคะเจี๊ยบไม่อยู่แล้วนะคะแล้วเจี๊ยบมีรายได้ passive income เข้ามาเดือนละ 20,000 200,000 อย่างเงี้ยนะคะ ลูกเจี๊ยบก็สามารถรับรายได้ตรงนี้ได้เลยนะคะเขาแค่ทำการซื้อซ้ำขั้นต่ำ200 PV นะคะหรือประมาณแค่ 1,000 บาทนะคะเขาก็สามารถรับรายได้ต่อช่วงเจี๊ยบไปได้เลยนะคะแล้วถ้าเขาเห็นผลลัพธ์ถ้าเขาอยากจะมาทำต่อสานต่อตรง รหัสของเจี๊ยบอะค่ะเขาก็สามารถทำได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องไปสมัครสมาชิกใหม่นะคะเริ่มต้นต่อจาก รหัสของเจี๊ยบได้เลยนะคะ บริหารทีมงานที่อยู่ใต้ล่างในภายใต้รหัสของเจี๊ยบไปได้เลยนะคะเนี่ยแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะแล้วก็สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้เลยนะคะ อย่างทีมงานนะคะอย่างพี่เป็ดนะคะ ก็เอาลูกสาวเนาะเข้ามาต่อท้ายนะคะสวัสดีค่ะ พี่เป็ดก็จะเป็นทีมงานคนหนึ่งนะคะที่อยู่พัทยาพี่เป็ดก็ได้ เอาลูกสาวใช่ไหมคะพี่เป็ดเอาลูกสาวเข้ามาในธุรกิจอินดีมนะคะตอนนี้พี่เป็ดไม่ต้องจ่ายค่าขนมอะค่ะไม่ต้องให้ค่าขนมลูกสาวแล้ว ทางอินดีมเป็นคนจ่ายค่าขนมให้กับลูกสาวแทนนะคะเดือนเดือนหนึ่งก็หลายพันนะคะหลายพันบางเดือนก็หลักหมื่นนะคะบางเดือนก็หลักหมื่นเลยเนี่ยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเห็นโอกาสนะคะเห็นโอกาสแล้วก็เปิดอกเปิดใจเข้ามาเรียนรู้นะคะคนเราไม่กล้าลงทุนกับความรู้ความสามารถของตัวเองอะค่ะความสำเร็จมันก็จะไม่เห็นนะคะกล้าลงทุนเถอะค่ะลงทุนในระดับหลักพันหลักหมื่นนะคะดีกว่าเราเอาเงินตรงนั้นนะคะไปกินใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ เอามาต่อยอดธุรกิจให้กับสร้างรายได้ให้กับเราดีกว่านะคะบางคนนะคะเงิน 2,000 กว่าเอาไปกินข้าวมื้อเดียวก็หมดแล้วนะคะเอาไปช้อปปิ้งแป๊บเดียวก็หมด ถ้าพี่ๆลองเห็นโอกาสตรงนี้ค่ะเจียดเงินตรงนี้ค่ะมาลงทุนธุรกิจอินดีมดูนะคะจะเห็นว่าเป็นธุรกิจที่ พี่ๆสามารถส่งต่อได้แล้วก็ สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับพี่ๆได้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะอยากให้ทุกคนนะคะกล้าที่จะตัดสินใจนะคะกล้าลงทุนกับตัวเองนะคะเราไม่ได้ทำเพื่อใครนะคะไม่ได้ทำเพื่อใครเลยทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นนะคะทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวของเรานะคะเราจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายที่จะ ให้ทำให้ครอบครัวของเราอยู่ดีมีสุขขึ้นนะคะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะคะถ้าตัวเราคนหนึ่งนะคะประสบผลสำเร็จในธุรกิจตัวนี้นะคะทุกคนในครอบครัวก็จะประสบผลสำเร็จตามเรานะคะถ้าเราสบายเรารวยก็คือเขาคนรอบข้างของเราเขาก็จะสบายกับเราด้วยนะคะ ก็อยากฝากค่ะอยากให้เราลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมากล้าที่จะลงทุนกับตัวเองนะคะ ลงทุนเถอะค่ะอย่าเงิน 2,000 กว่าบาทเงิน 20,000 กว่าบาทบางคนใช้แป๊บเดียวโดยที่มันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาค่ะแป๊บเดียวก็หมดนะคะ ถ้ากล้าที่จะเจียดเงินตรงนั้นนะคะมาสร้างอนาคตสร้างอาชีพให้กับตัวเองนะคะธุรกิจอินดีมเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลยนะคะที่สุจริตและถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะคะเจี๊ยบกล้าการันตีได้เลยว่ามันเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย 100% จริงๆนะคะมีสคบรับรองแล้วก็ จดทะเบียนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดนะคะจ่ายภาษีถูกต้องเป๊ะๆทุกอย่างนะคะแล้วรายได้เข้ามาทุกวันศุกร์เลยนะคะมีทั้งรายได้รายสัปดาห์ รายได้รายเดือนนะคะและก็รายได้ราย3เดือนอีกนะคะเห็นไหมคะว่าเป็นธุรกิจที่จ่ายเงินได้เร็วมากนะคะถ้าเป็นบริษัทอื่นก็อาจจะจ่าย3เดือนทีนึง6เดือนทีนึงนะคะมันช้าไปนะคะในการจะใช้ชีวิตของเรานะคะแต่บริษัทอินดีมของเราอะค่ะเขาจ่ายเงินทุกวันศุกร์แล้วก็ทุกรายเดือนแล้วก็ราย3เดือนนะคะเป็นการเข้าใจทีมงานมากเลยนะคะว่าคนเราต้องกินต้องใช้นะคะเงินมันก็ต้องหมุนให้ไวนะคะพอเราได้มาแล้วอะค่ะเราก็สามารถ นำเงินตรงนั้นนะคะไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ก็อยากฝากนะคะอยากฝากว่าเราควรที่จะ นำตัวเองค่ะกล้าที่จะลงทุนกับตัวเองกล้าที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้นะคะนำตัวเองเข้ามาเรียนรู้นำตัวเองเข้ามาศึกษาหาความรู้เถอะค่ะ ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ธุรกิจอินดีมก่อนค่ะว่าเราธุรกิจของเราเป็นธุรกิจยังไงบ้างนะคะใครเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็มีการจ่ายแผนรายได้ยังไงบ้างนะคะ ของเรามีสูตรง่ายๆในการทำงานเลยนะคะสูตรแค่1 2 3เองนะคะ1ก็คือ เริ่มนะคะเริ่มจากตัวเราเริ่มจากการสมัครสมาชิกของตัวเราเข้ามาก่อนนะคะทำก็คือแนะนำบอกต่อค่ะให้มีสมาชิกใต้ล่างเราซ้าย1คนขวา1คนนะคะแค่นั้นเองค่ะเราก็จะมีรายได้เข้ามาแล้วนะคะถ้าเราแนะนำได้ในไซส์ S นะคะเราก็จะได้รายได้อยู่ที่400บาท ส่วนถ้าเราแนะนำได้ไซส์ L เราก็จะได้รับรายได้อยู่ที่ 40,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็ตามค่ะตามก็คือตามให้2คนที่อยู่ใต้ล่างเราอะค่ะเขาไปทำได้เหมือนกับที่เราทำนะคะให้เขาแนะนำซ้ายคนขวาคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ ระบบมันแบบนี้ง่ายๆจริงๆนะคะมีขั้นตอนแค่3ขั้นตอนเองนะคะถ้าพี่ๆ เข้าใจระบบแล้วก็ทำตามมันนะคะมันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะคะไม่ยากจริงๆนะคะลองเปิดโอกาสนะคะเจี๊ยบอยากฝากนะคะเปิดโอกาสกล้าลงทุนเถอะค่ะกล้าลงทุนกับตัวเองนะคะอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะบางทีเงินที่เรามีค่ะเราไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะกล้าลงทุนกับ การทำธุรกิจตรงนี้เถอะค่ะถ้าพี่ๆเข้ามานะคะเป็นเหมือนพี่ๆเป็นเหมือน หุ้นส่วนของคุณก้องอัครนิติพลเลยนะคะเป็นเหมือนหุ้นส่วนคนหนึ่งของธุรกิจอินดีมเลยนะคะอันนี้คือธุรกิจของเรานะคะเราสามารถบริหารยังไงก็ได้ให้มันโตยังไงก็ได้นะคะอยู่ที่ความสามารถของเราล้วนๆเลยนะคะเราจะให้มันเติบโตไวเราก็ใส่ แรงเข้าไปเยอะหน่อยถ้าเราจะแบบเรื่อยๆเฉยๆก็ตามน้ำก็ได้ค่ะแต่ ถ้าพี่ๆมีความรู้ความสามารถ เจี๊ยบว่าธุรกิจเนี้ยค่ะมันจะสามารถเป็นเครื่องผลิตเงินให้กับเราได้แบบ มั่นคงและยั่งยืนค่ะมันจะเป็นรายได้ที่แบบ passive income เข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราสร้างนะคะเป็นช่วงที่เราสะสมทีมงานเป็นช่วงที่เราสร้างอาจจะใช้เวลาเหนื่อยหน่อยนะคะลงทุนกับตัวเองหน่อยทำงานลงทุนกับตัวเองสัก3ปี5ปีค่ะแล้วไปใช้ชีวิตบ้านในอนาคตค่ะแบบมีความสุขแบบมี passive income ค่ะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมีเงินไหลเข้ามาทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะจะดีไหมคะจะดีกว่าไหมคะถ้าเรา กล้าตัดสินใจที่จะนำเงิน 2,000 กว่าบาทหรือว่า 20,000 กว่าบาทตรงนั้นนะคะมาลงทุนกับธุรกิจอินดีมแล้วเพื่อจะไปรับรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำในอนาคตอีก3ปี5ปีอะค่ะ อันนี้เจ๊ว่ามันสุดยอดนะคะมันเป็นสุดยอดธุรกิจที่เจี๊ยบเล็งเห็นว่า ผู้บริหารของเรามีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลมากนะคะก้าวไกลจริงๆนะคะ สนับสนุนสินค้าโอท็อปช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ยังประสานงานกับ เว็บอะไรนะคะ พันธมิตรโทษทีค่ะ ประสานงานกับพันธมิตรร้านค้าพันธมิตรนะคะเข้าร่วมมาขายของในเว็บพันล้านของเรานะคะเพื่อให้พี่ๆได้จับจ่ายใช้สอยได้แบบคล่องตัวนะคะแถมไม่พอซื้อกินซื้อใช้และยังได้เงินคืนกลับมาอีกด้วยนะคะเห็นไหมคะ ดีไหมคะมันสุดยอดจริงๆนะคะถ้าพี่ๆส่งต่อค่ะพี่ๆก็จะได้เงินคืนกลับมาด้วยเป็นไงคะสุดยอดนะคะธุรกิจของเรา ซื้อกินซื้อใช้และยังไม่พอนะคะยังได้ส่วนลดอีกแล้วก็ถ้าแชร์ออกไปมีคนมาซื้อภายใต้รหัสของเราเราก็ได้ cashback กลับขึ้นมาอีกนะคะเห็นไหมคะมีแต่ได้กับได้นะคะปกติเราไปซื้อ ช้อปปิ้งในเว็บLazada Shopee อยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ไม่มีรายได้ตรงนั้นเลยนะคะส่วนลดเราก็ไม่ได้แต่เนี่ยค่ะผู้บริหารของเรานะคะไปจอยมา ได้ทั้งส่วนลดได้ทั้ง cashback กลับคืนมาเป็นไงคะ ดีไหมคะมันสุดยอดจริงๆนะคะอยากให้มองเห็นตรงนี้จริงๆค่ะแล้วถ้าพี่ๆมีสินค้าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะอย่างเช่นสินค้า OTOP หรือว่าสินค้าที่พี่ๆมีอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าของตัวเองอยู่แล้วแบรนด์ของตัวเองอยู่แล้วนะคะสามารถนำเข้ามาขายในธุรกิจอินดีมได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าแต่ธุรกิจของพี่ๆต้องจดทะเบียนพาณิชย์ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็สินค้าต้องมีอย.ให้ถูกต้องเหมือนกันนะคะเพราะว่าการมีอย.มันเป็นความน่าเชื่อถือของสินค้าเราอะค่ะว่าสินค้าของเรา ถูกต้องนะคะถูกต้องแล้วก็สามารถส่งออกต่างประเทศได้นะคะนั่นแหละค่ะเพราะว่าบริษัทของเรามันเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะคะ นำสินค้าตัวเองเข้ามาขายก็ได้เราจะไปซื้อสินค้าตามเว็บต่างๆนะคะที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเช่น Shopee Lazada Big C Central Lotus พวกนี้นะคะ ปกติเราก็ซื้ออยู่แล้วนะคะแต่ย้ายตัวเองเข้ามาซื้อใน รหัส indeem นะคะพี่ๆจะได้ทั้งส่วนลดแล้วก็ cashback นะคะเงินคืนกลับมา แถมไม่พอถ้าเราแชร์ออกไปอะค่ะเราก็จะได้ เงินคืนกลับมาด้วยนะคะ ไม่มีจำกัดชั้นนะคะสามารถ สร้างรายได้ตัวนี้เป็นเกาะเป็นกำเลยนะคะยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้นะคะยิ่งมีคนซื้อมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เยอะมากเท่านั้นนะคะ ก็อะไรค่ะกล้าเอาตัวเองกล้าที่จะลงทุนกับตัวเองนะคะลงทุนเพื่อให้ตัวเราเองอะค่ะไปมีอนาคตที่สดใสวันข้างหน้านะคะเพื่อให้ตัวเราเองมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะอาจจะไม่ต้องถึงกับรวยนะคะแต่เจี๊ยบว่าช่องทางรวยในธุรกิจอินดีมีเยอะมากค่ะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีความสามารถยังไม่เข้าใจนะคะก็อาจจะ เข้ามาแค่ศึกษาหาความรู้ก่อนได้นะคะ ศึกษาหาความรู้ก่อน ก็จะทำให้เรา ได้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองมีรายได้ช่องทางที่2ที่3ขึ้นมานะคะ เราเศรษฐกิจตอนนี้รายได้ช่องทางเดียวไม่พอนะคะ ไม่พอจริงๆนะคะ เราต้องมีการสร้างรายได้ที่2ที่3เพื่อจะให้เรามีความมั่นคงในการเงินของเรานะคะ ไม่ให้สั่นคลอนนะคะ ให้เรามี เราจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ พอเรามีรายได้แล้ว หนี้เราก็ไม่มีนะคะ การไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐนะคะ พอเรามีรายได้หลายหลายช่องทางนะคะ การมีหนี้เราก็ไม่มี พอคนที่ไม่มีหนี้ความสุขมันก็ตามมานะคะ คนที่มีหนี้มีสินเขาไม่มีความสุขนะคะ เพราะเจี๊ยบก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนนะคะ ก็ โซฟามีนั่งเราก็ไม่สามารถนั่งได้นะคะ เพราะใจเรามันไม่มีความสุขนะคะ กังวลว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้เขานะคะ กังวลว่าแล้วจะทำไงเกาะกับชีวิตนะคะ นั่นแหละค่ะ อยากฝากนะคะ อยากฝากให้ทุกคน วางแผนในการใช้ชีวิตกันเยอะๆนะคะ วางแผนในการ สร้างรายได้กันเยอะๆนะคะ อยากให้ทุกคนมีรายได้ช่องทางที่2ที่3กันเยอะๆค่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ขอให้ทุกคนกล้าที่จะเอาตัวเองมาลงทุนนะคะ กล้าที่จะลงทุนกับตัวเอง กล้าที่จะ ลงทุนกับการทำธุรกิจนะคะ การทำธุรกิจมันไม่ได้น่ากลัว แบบ ที่พี่ๆคิดนะคะ การทำลงทุนกับธุรกิจอินดีมคือ มันไม่มีคำว่าขาดทุนนะคะ เพราะว่าพี่ๆสมัครสมาชิกมาแล้ว พี่ๆก็ได้สินค้ากลับไปใช้นะคะ กลับไปใช้แล้วแถมยังไม่พอยัง สร้างรายได้จากรหัสสมาชิกของพี่ๆได้ด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะมันสุดยอดนะคะ มันสุดยอดจริงๆ อยากฝากนะคะ ให้ทุกคนได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจอินดีมไปเยอะๆนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ วันนี้มาดึกไปเนาะ ก็จะ ขอจบไลฟ์ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ